วันนี้ชาร์ปนำวิธีการใช้งานเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นที่ถูกต้องมาฝากค่ะ รุ่นนี้ถังน้ำดื่มจะอยู่ด้านบน และรุ่นนี้ถังน้ำดื่มจะอยู่ด้านล่างค่ะ การติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นชาร์ปรุ่น SB29S ควรวางในพื้นที่เรียบแข็ง ไม่เปียกชื้น ไม่มีแสงแดดส่องถึง ไม่วางเครื่องในช่องปิดทึบ และระยะการวางควรเว้นระยะห่างจากผนังไม่น้อยกว่า 10 เซนติเมตร เพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก และห้ามเสียบปลั๊กร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เพราะอาจเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ ในการติดตั้งจะต้องต่อสายดินเข้าที่เต้ารับ3ตา โดยวิธีการต่อสายดินนั้น ควรปรึกษาช่างผู้เชี่ยวชาญเพื่อความปลอดภัยค่ะ ก่อนใช้งานควรทำความสะอาดถังเก็บน้ำ ที่สำคัญค่ะจะต้องใส่ตัวกันน้ำร้อนน้ำเย็นทุกครั้ง เพื่อไม่ให้น้ำร้อนน้ำเย็นรวมกันระหว่างการใช้งาน และตามด้วยที่รองรับถังน้ำค่ะ การเติมน้ำดื่มเข้าเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น ให้ยกถังน้ำขึ้น โดยมือข้างหนึ่งจับที่คอถังน้ำ และมืออีกข้างหนึ่งประคองที่ก้นถัง ข้อควรระวังในการเติมน้ำลงในถังเก็บ ระดับน้ำในถังเก็บควรมีปริมาณไม่เกินครึ่งถังจึงจะเติมถังใหม่ได้ ห้ามเทน้ำลงในถังเก็บจนเต็ม แล้วจึงคว่ำถังลงไป เพราะอาจทำให้น้ำล้นได้ค่ะ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วที่หัวจ่ายน้ำเย็นไฟจะแสดงเป็นสีส้ม ต้องรอสักพักจนกว่าไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แสดงว่าน้ำเย็นพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ส่วนหัวจ่ายน้ำร้อนให้กดปุ่มเปิดออนที่ด้านหลังเครื่องก่อน ไฟแสดงที่ด้านหน้าเครื่องจะเป็นสีส้ม รอสักพักจนกว่าไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดง แสดงว่าน้ำร้อนพร้อมใช้งานแล้วค่ะ วิธีการใช้งานหัวจ่ายสำหรับน้ำเย็นจะอยู่ด้านขวานำแก้วมารองน้ำเย็นโดยให้รองใกล้หัวจ่ายน้ำมากที่สุด และผลักก้านหัวจ่ายน้ำเย็นไปด้านหลัง เมื่อได้ปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วให้ปล่อย น้ำจะหยุดไหลค่ะ สำหรับน้ำร้อนจะอยู่ด้านซ้ายนำแก้วมารองน้ำร้อนโดยให้รองใกล้หัวจ่ายน้ำให้มากที่สุด แล้วใช้มืออีกข้างกดปุ่มนิรภัยสีแดงก่อน แล้วจึงผลักก้านไปด้านหลัง เมื่อได้ปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วให้ปล่อย น้ำจะหยุดไหลค่ะ ส่วนการกดน้ำร้อนในรุ่น SB210S ที่มีปุ่มกดคล้ายเปียโน ให้ดันปุ่มนิรภัยสีแดงเข้าหาเครื่อง พร้อมกดปุ่มน้ำร้อนลงค่ะ สามารถดูวิธีการทำความสะอาดและขจัดคราบตะกรันเพิ่มเติมได้ที่คู่มือการใช้งาน โดยสแกน QR Code นี้ได้เลยนะคะ เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นชาร์ปอีกหนึ่งรุ่น ดีไซน์แบบถังน้ำอยู่ด้านล่างเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นคือรุ่น SB65B ค่ะ พื้นที่ก่อนการติดตั้งควรเรียบแข็งไม่เปียกชื้น ไม่มีแสงแดดส่องถึง ไม่วางเครื่องในช่องปิดทึบ ระยะการวางควรเว้นระยะห่างจากผนังไม่น้อยกว่า 10 เซนติเมตร เพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก และห้ามเสียบปลั๊กร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ความพิเศษของรุ่นนี้คือ มาพร้อมขาตั้งที่สามารถปรับระดับได้ เพื่อให้เครื่องได้ระดับตรงไม่เอียง และหากพื้นไม่เสมอกัน อาจส่งผลให้คอมเพรสเซอร์สั่น เสียงดังรบกวนได้ค่ะ ขนาดความจุของถังน้ำที่สามารถนำเข้าเครื่องได้จะเป็นขนาดมาตรฐาน 18.9 ลิตร ส่วนถังเล็กรองลงมาก็ใช้ได้นะคะ การประกอบท่อน้ำเพื่อใส่ถังน้ำมาตรฐานจะมีทั้งหมด 3 ส่วนคือ A B C ให้ประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ แต่หากเป็นถังน้ำขนาดเล็ก ให้ถอดส่วน B และ C ออก การเริ่มบรรจุถังน้ำทำได้โดยเปิดประตู วางถังน้ำที่ด้านหน้าของตู้ ทำความสะอาดถังน้ำอีกครั้งด้วยผ้าชุบน้ำ เปิดฝาถังน้ำออก ใส่ท่อดูดน้ำที่ติดตั้งหัวดูดเรียบร้อยแล้ว ปรับท่อให้พอดีกับความสูงของถังน้ำ กดหัวดูดน้ำปิดให้สนิท เลื่อนวงแหวนเหล็กลงมาเพื่อรัดปากหัวดูดให้แน่น เปิดสวิตช์ออนด้านหลังเครื่อง สวิตช์สีแดงควบคุมน้ำร้อน สวิตช์สีน้ำเงิน ควบคุมน้ำเย็น ส่วนสวิตช์สีเหลืองควบคุมไฟส่องสว่าง จะเปิดหรือปิดไว้ก็ได้นะคะ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว เรามาดูการใช้งานหัวจ่ายกันค่ะ ปุ่มหัวจ่ายน้ำเย็นจะอยู่ขวาสุด นำแก้วมารองน้ำเย็นโดยให้รองใกล้หัวจ่ายมากที่สุด และกดปุ่มจ่ายน้ำเย็น เมื่อได้ปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วให้ปล่อยปุ่ม น้ำจะหยุดไหล ปุ่มหัวจ่ายน้ำอุณหภูมิปกติจะอยู่ตรงกลาง นำแก้วมารองน้ำโดยให้รองใกล้หัวจ่ายน้ำมากที่สุด และกดปุ่มจ่ายน้ำอุณหภูมิปกติ เมื่อได้ปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วให้ปล่อยปุ่ม น้ำจะหยุดไหล และปุ่มหัวจ่ายน้ำร้อนจะอยู่ซ้ายสุด นำแก้วมารองน้ำร้อนโดยรองให้ใกล้กับหัวจ่ายน้ำร้อนมากที่สุด และกดปุ่มปลดล็อกระบบนิรภัยสีแดงก่อน พร้อมกดปุ่มน้ำร้อนลงมา เมื่อได้ปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วให้ปล่อยปุ่ม น้ำจะหยุดไหลค่ะ และรุ่นนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมถาดรองน้ำทิ้งขนาดใหญ่ เพิ่มพื้นที่การวางแก้วให้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ หากน้ำในถังใกล้หมด เครื่องจะส่งเสียงสัญญาณเตือนเป็นจังหวะ และไฟจะกระพริบจนกระทั่งมีการเปลี่ยนถังใหม่ แต่หากยังไม่สะดวกเปลี่ยนในทันที ให้เปิดประตูหน้าเครื่องและถอดปลั๊กออก เพื่อให้สัญญาณเสียงและไฟเตือนนั้นหยุดการทำงานค่ะ สามารถดูวิธีการทำความสะอาดและขจัดคราบตะกรันเพิ่มเติมได้ที่คู่มือการใช้งาน โดยสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นชาร์ปแบบง่ายๆ เครื่องเดียวปลอดภัยใช้ได้ทั้งร้อนเย็น คุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่นด้วยนะคะ และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมกรุณาติดต่อ call center หรือเว็บไซต์ไทยซิตี้ชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้ายินดีให้บริการค่ะ